สวัสดีเพื่อนๆชาว Samkok Tactic M วันนี้ผมครูกิจจากช่อง KrukritFocus จะมา test ตัวละครในชุดมังกรหลับนะครับ ก็คือ ขงเบ้งซุนกวน โดยแต่ตัวซุนกวนเนี่ยผมยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ เนื่องจากว่า พันธนาการมันต้องการสามตัวเนี่ยอีกสองตัวยังไม่โผล่มา แต่ในส่วนของเบ้งเนี่ยพันธนาการมันก็น่าครบแล้วครับ มีขงเบ้งแล้วก็บางทองกับเกียงอุยก็โผล่มาตั้งแต่ตู้ที่แล้ว ทีนี้เนี่ยก็สามารถเอามาทดลองได้ วันก็เลยคิดว่าเฮ้ยน่าจะมาทดลองหน่อย แต่ว่าตอนแรกมันติดขัดตรงที่ว่า ขงเบ้งเนี่ยผมเปิดมาทั้งหมดเท่าไหร่วะสองร้อยปลายๆน่าจะสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบโลเนี่ย ขงเบ้งผมมองมาตัวเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังเป็นสามดาวอยู่ครับ ซึ่งตามหลักการพื้นฐานของผมแล้วเนี่ยผมมองว่าขุนพลระดับสามดาวเนี่ยถือเป็นระดับขุนพลฝึกหัดมันไม่เก่งพอที่จะลงไป ทดสอบต่างๆในด่านต่างๆ แต่สี่ดาวเนี่ยพอเล่นได้แหละ แล้วถ้าห้าดาวเนี่ยเก่งแล้วครับ เป็นระดับชำนาญศึกแหละสบายเลย ทีนี้ขงเบ้งมันยังสามดาวอยู่ ส่วนบางทองกับเกียงอุยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็เป็นระดับสี่ดาวทั้งคู่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยยังลังเล แต่ว่าเพลินว่า วันนี้เนี่ยเล่นในโหมดนะครับ ในโหมดประลองแล้วก็เพลินว่าแพ้ก็เลยเฮ้ยอย่างนั้นก็ลองแพ้ก็ไม่เป็นไรก็ลองเอาพวกทีม กวนอูเอ้ยสถีทีมขงเบ้งเนี่ยไปลองดูดีกว่า เพราะไงก็แพ้อยู่แล้วครับ ทีนี้มาดูนะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ในรายงานศึกแล้วกันเนาะ นะครับ คือผมเนี่ยได้ทดได้ในในโหมดประลองเนี่ยสนามประลองผมได้ประลองกับคุณดาร์กซึ่งอยู่ในกิลด์เดียวกันนะครับ ตั้งแต่ เมื่อเมื่อวันก่อนแหละนะครับ เมื่อวานตอนนั้นคุณดาร์กพลังสิบหกล้าน ผมไม่รู้พลังเท่าไหร่นะ แต่ว่าเราเรามาดูปัจจุบันก็แล้วกัน ปัจจุบันเนี่ยผมพลังประมาณ ยี่สิบจุดเก้า นะครับ ขณะที่คุณดาร์ก
มันคือสงคราม
คุณดาร์กพลัง
ที่ทำให้ข้ามีทุกอย่าง
ขอโทษทีนะครับขวานิดนึง คุณดาร์กพลัง สิบแปดจุดหนึ่ง ครับ ยี่สิบจุดเก้า กับ สิบแปดจุดหนึ่ง ยี่สิบจุดเก้า เกือบ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ คุณดาร์ก สิบแปดจุดหนึ่ง ก็ห่างกันประมาณสองล้านปลายๆ
ไม่เคยขาดพลัง
เกือบ สาม ล้าน นะครับ พลังต่อสู้ แต่ปรากฏว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยที่ผมลองเล่นๆเนี่ยผมแพ้คุณดาร์ก เรามาดูนะแพ้ยังไง แพ้แบบขาดลอยเลย มันจะได้เปรียบเทียบนะครับว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าเอาขงเบ้งมาตีแล้วขงเบ้งเนี่ยมันมันชนะที่หมื่นก็ชนะอยู่แล้ว ถึงแม้พลังมากกว่าเกือบสามล้านนะสองร้อยล้านไปๆก็แพ้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรามาดูว่าแพ้ยังไงครับ ตอน เมื่อวานที่สู้กับคุณดาร์กทีมคุณดาร์กจะเป็นทีม meta ดั้งเดิมนะครับก็คือมีกวนอูแล้วก็เตียวหุยนะครับจูล่งนะครับโดยทั้งหมดเนี่ยแล้วก็มีโจหยินเคาทูซึ่งทีมพวกนี้ครับก็จะเป็นหกดาวหมดเลย ก็คือถ้าเราดูเนี่ยกวนอูจูล่งเป็นตัวทำ damage แล้วเคาทูโจหยินเตียวหุยเนี่ยมันมันช่วยทำให้เกิดพัฒนาการในเรื่องเกี่ยวกับการป้องกัน ทำให้ทีมนี้ค่อนข้างอึดมากแล้วก็กวนอูจูล่งก็แบก ไล่ฆ่านะครับในช่วงหลัง ส่วนทีมผมเป็นทีม ทีมเผานะครับมีกวนอูแล้วก็เตียวหุยแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นทีมเผาล้วนๆเลยก็คือจิวยี่ลกซุนลิบองแยกล่างเอาซึ่งไอทีมเผาเนี่ยครับจิวยี่ลกซุนเนี่ยผมแค่สี่ดาวนะครับก็พอได้อยู่นะสี่ดาวแล้วก็ลิบองห้าดาวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูผลนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ทีนี้ในการต่อสู้เนี่ยเราพบว่า พลังช่วงแรกเนี่ยของผมเนี่ยโอ้โหลดนิดเดียวขณะที่ของคุณดาร์นี่ลดลงมาพวบๆเลยครับ นะครับซึ่งมันเป็นมาตรฐานของทีม ทีมพวกโจหยินเขาทูอยู่แล้วซึ่งซึ่งตอนช่วงแรกเนี่ยมันจะโดนตีลงมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันจะอึดมากในช่วงหลัง สู้กันไปสู้กันมาผมก็ยังนำอยู่นะแล้วก็ไอตัวจิวยี่มันอยู่แนวหลังคอยยิงไฟเนี่ยเผาไปเรื่อย ส่วนของคุณดาก็ตาม step เลยครับ จูล่งกับกวนอูเป็นตัวบุกตะลุยแล้วก็ไอตัวสามตัวที่เหลือโจหยินเขาทูเตียวหวีก็วาง buff ทำให้ทั้งทีมอึดขึ้น สู้ไปสู้มานะครับผมตายไปแล้วสองนิบองลกซุนเดี้ยงไปแล้วขณะที่คุณดานะครับไม่ไม่มีใครตาย ตอนนี้ตายไปสี่แล้วตายห้าแล้วครับตายหมดทีมเลยครับขณะที่คุณดายังไม่ตายสักคน เพราะฉะนั้นทีมเผาสู้ไม่ไหวครับเจอทีมอึด เผาไม่อยู่เผาไม่ยอมตาย เราตายเรียบขณะที่คุณดาไม่ตายสักคน ทีนี้วันนี้ผมก็มาลองดูนะครับก็ก็เล่นปกติครับยังไม่ได้คิดอะไร นะครับทีมที่ผมใช้ลงผมก็เปลี่ยนเป็นทีมมาตรฐานทีมที่ผมใช้ลงด่านต่างๆก็คือมี นะครับกวนอูจูล่งเตียวหุยหกดาวสามตัวแล้วก็มี ห้าดาวอีกสองตัวก็คือเตียวเซียนกับลิโป้ นะครับ ก็เป็นทีมมาตรฐานที่หลายๆคนชอบใช้ขณะที่คุณดาก็ยังเป็นทีมเดิมครับ ก็คือทีมอึดเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูนะว่านี่เปลี่ยนเป็นทีมหลักเลยเพราะวันก่อนแต่ว่าเดิมผมก็ใช้ทีมเผาครับเล่นไปเรื่อยๆแต่คราวนี้ผมใช้ทีมที่ลงด่านเลยนะครับเพราะว่าทีมเนี้ยพลังต่อสู้มันจะเยอะนะครับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น พลังที่ผมประมาณ ยี่สิบจุดเก้า ก็คือทีมนี้นะครับ คือปกติผมก็ใช้ทีมนี้ลงแหละแต่ว่า ไอ้ของเบ้งอะไรเนี่ยผมเอามาลงเอามาใส่ แค่ test เรามาดูนะเกิดอะไรขึ้น ทีมลักษณะนี้เนี่ย เดียวเซียนเราต้องแอบอยู่ข้างหลังครับ อย่าให้มันโดน damage เนื่องจากว่า ตัวมันเนี่ยต้องแบกรับ damage ที่แบ่งมาจากลิโป้อยู่แล้ว เวลาลิโป้ไปสู้เนี่ยพันธนาการคู่มันเนี่ยมันจะแบ่ง damage มาให้เตียวเซียน แต่เตียวเซียนนี่ซวยครับ อย่างการแข่งขันนี้มันโดนดันเข้ามา แล้วก็โดนในพวกเนี้ยลุม ฟาดไปฟาดมาดันตาย เตียวเซียนมันคล้ายกับ carry ใน อาร์ โอ วี ครับ มันจะค่อนข้างทำ damage ได้ดี แต่ว่า มันจะไม่ค่อยอึดมากเพื่อนปิ้ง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 ตาย ผมตายไปสี่นะครับ คุณดาร์กตายไปสามตอนนี้ผมเหลือกวนอูตัวเดียว คุณดาร์กเหลือสองคนท้ายตอนนี้เหลือตัวต่อตัวสู้กัน แต่ว่ากวนอูผมตายไปอย่างรวดเร็วครับกวนอูคุณดาร์กเนี่ยโหเลือดยังเพียบ เพราะฉะนั้นก็คือ ดีขึ้นครับ ทีมหลักผมตอนนี้ก็คือตายห้า นะครับ ขณะที่คุณดาร์กตายสี่ ก็ก็ชนะกันหนึ่งคน ทีนี้ หลังจากผ่านตรงนี้มา ผมก็เลยอย่างที่บอก ผมก็เลยคิดเฮ้ยไหนๆมันแพ้มาหมดแล้ว นะครับ ในวันนี้ก็ลองต่อเลยดีกว่า เอาขงเบ้งมาลองดีกว่ามันจะแพ้ยังไง เพราะขงเบ้งแค่สามดาวเอง เกียงอุยก็เกียงอุยกับ ตัวบังทองก็แค่สี่ดาว ก็เลยลองเอาลองมาดูครับ สังเกตนะครับ ก็คือกวนอูเหมือนเดิมกวนอูเตียวหุย แต่ตัดลิโป้เตียวเซียน แล้วก็จูล่งออก ใส่เป็นขงเบ้งสามดาว บังทองสี่ดาว เกียงอุยสี่ดาวลงไปสู้ ส่วนคุณดาก็เป็นทีมเดิมอยู่แล้ว ทีนี้เราลองดูนะครับว่าผลมันเกิดอะไรขึ้น
พวกเจ้า
อ่า ก็เริ่มสู้กันเลย บังทองกับ ขงเบ้งนะครับ ตามสไตล์ของกุนซือมายืนอยู่ด้านหลังคอยบัญชาการ ไอ้เกียงอุยมันเป็นเป็นสายป้องกันนะครับ defense ว่าเป็นโล่ก็เข้าไปลุยอยู่ข้างหน้า แล้วก็แต่ทีมนี้มันมันเก่งไม่เก่งไม่รู้มันเท่นะครับ มีการวางเสาหิน นะครับ แบบวางโอ้โหดู หินหยางแล้วก็คอยเชื่อสู้เนี่ยครับ มีวางเสาต่างๆ นี้เนี่ยวางเสาต่างๆนี่นี่ไม่มีผมไม่มี ไม่ได้ซื้อไอ้ฐานของของเบ้งนะครับ ก็ไปตามปกติ นะครับ ก็สู้ไป มันมีสร้างไอ้นั้นด้วยนะครับ แต่น่าจะพังไปแล้ว สร้างไอ้คล้ายๆกับเฟืองอะครับเป็นเกียร์ของวิศวะครับขึ้นมาด้วยไอ้นี่ไอ้นี่นะมาคอยสู้ด้วยนะครับอ้าวโม้ไปโม้มาสังเกตนะครับ ของคุณของคุณดางเนี่ยตายเกลี้ยงห้าตัวของผม ทีมของเบ้งไม่ตายสักคนเลย จากเดิมที่ถ้าเป็นทีมเผาจิวยี่ตายเกลี้ยงหมดทีม คุณดาร์กไม่ตายสักคนหนึ่งนะครับ พอเป็นทีมหลักลิโป้เตียวเซียนเข้ามานะครับ ก็ สี่ต่อห้านะครับ นะครับ แต่ว่าพอเป็นทีมนี้ปุ๊บโอ้โหชนะแบบไม่ตายสักคนเลย เพราะฉะนั้นทีมนี้พูดถึงนะครับ ทีมไอ้ขงเบ้ง บังทองเกียงอุยเนี่ยมันก็เป็นทีมที่เล่นได้นะนี่ขนาดมันสามดาวนะครับ มันก็ไม่ได้ว่ากากอะไรมากเล่นได้ แต่ว่าอาจจะเล่นถึง late game ไหมไม่รู้แต่ตอนนี้มันเล่นได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนก็เลยพอดี ยังไม่เห็น เพื่อนๆแบบว่ายังมีเพื่อนหลายๆคนนะครับ ที่มาสอบถามว่าเอ้ยมันตกลงมันมันห่วยมากจริงไหมไอ้ทีมขงเบ้งเนี่ยผมก็เลยเอ้ยเอามาลอง test ให้ดู เพื่อเพื่อเพื่อที่ว่าเวลาเพื่อนๆดูเนี่ยจะได้ตัดสินใจเองว่าเฮ้ยเนี่ยที่มันสู้เนี่ยมันก็ อย่างอย่างสายตาผมผมว่าโอเคนะเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่มันสนุกอ่ะมีการ summon พวกไอ้พวก ของสิ่งประดิษฐ์ออกมาต่อสู้นะครับเออสนุกดีนะครับก็เลยทำคลิปนี้มาให้เพื่อนๆไว้ดูนะครับ ประกอบการตัดสินใจว่าเฮ้ยจะปั้นหรืออะไรไหม เพราะว่ามันก็เป็นอยู่ในทีมทีมจกอะครับ ซึ่งเราก็ทำได้ไม่ยากเกินไปนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถสอบถามหรือพูดคุยโดยการพิมพ์เข้ามาใน ไอ้ YouTube นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้ามาแล้วก็จะมาทำคลิปหรือตอบทุกคำถามครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ